เกิดเหตุระเบิดบริเวณลานจอดรถย่านช้อปปิ้งและบันเทิงกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะของมาเลเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนบาดเจ็บกว่า 10 คนรวมถึงคนไทย 1 คน ตำรวจกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียเปิดเผยว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 4:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นบริเวณลานจอดรถสถานบันเทิงย่านบูกิตบินตังกรุงกัวลาลัมเปอร์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนและบาดเจ็บ 13 คนรวมถึงคนไทยด้วย 1 คนหลังเกิดเหตุตำรวจเก็บกู้ระเบิดที่ซุกซ่อนไว้อีก 1 ลูกและสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าอาจจะมาจากปัญหาของแก๊งอาชญากรในพื้นที่ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าได้รับทราบเหตุระเบิดดังกล่าวแล้วได้มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าไปดูแลพร้อมฝากแสดงความห่วงใยไปยังทางการมาเลเซียแล้วเช่นกัน
ก็คงต้องให้กำลังใจกันนะเรื่องแบบนี้มันพร้อมจะเกิดได้ทุกที่อ่ะมันเป็นปัญหาด้านความมั่นคงแล้ววันนี้โลกมันก็เป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราก็ต้องมีประชาธิปไตยที่สามารถที่จะดูแลคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายได้นะต้องไม่ทะเลาะขัดแย้งกันเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับนะ
นายกรัฐมนตรียังระบุว่าเหตุระเบิดดังกล่าวไม่ใช่เป็นการส่งสัญญาณให้ประเทศไทยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะมีการเตรียมความพร้อมด้วยการป้องปรามป้องกันอย่างเต็มที่และจะไม่กระทบต่อการพูดคุยสันติสุขเพราะมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกขณะที่ไทยมีการเตรียมตั้งคณะกรรมการพูดคุยไว้แล้ว